สวัสดีจ้าเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสานมาเบิ่งเพิ่นกำลังจับปลาจ้ะนี่เห็นบ่หลายบ่หลายบ่
เออ ได้ ว่าคือก็ออกในอ่า YouTube อ่าศรีสะเกษใน Channel
เออ
วิถีชีวิตวิถีอีสานน่ะ
เออ เนี่ยแหละวิถีชาวบ้าน
เปิดเบิ่งในเด้อช่องอ่ะเปิดเบิ่งเห็นไหมตัวเห็นเบิดทุกคนเขาก็อยู่นำคุณสักสองชั่วโมงพุ่นสามชั่วโมง
อืม วิถีชาวบ้านมาเบิ่งเพิ่นกำลังจับปลาจ้ะอืม อืม ไปเอาปลาขอใหญ่ครับ ห้ำยกขึ้นเบิ่งกันนะห้ำตัวใหญ่ๆนี่
นี่บ่
เออ นี่ละเดี๋ยวเสียลงสองสองเบิ่งเห็นตีกันเบิ่ง
อยากปักปุ๊บไป มันจะลงลำนะ
พุ่นแล้วครับ
เดี๋ยว
เบ้ยปลาคอใหญ่พุ่นน่ะเห็นมอมาเบิ่งพุ่นน่ะ สุดยอดมาก อุ้ยสองตัว สองตัวนี่ตัวละโลกว่าสองโลเลยเนาะ
อืม
โอเค พระเอกในงานครับโอเคครับ
โอ้ย
เอ้ย อืม
โอ้ยมันจะสุดยอด
อืม
ตัวละสามโลก็มี
อุ้ยนี่ปลาเข็งจ้านี่เพิ่นเอาขึ้นมาเพิ่นก็มาล้างนี่ นี่จ้ะกำลังเอาขึ้นมาเห็นบ่
มานอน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 แต่ละคน ไปละ
มีทั้งปลาไหลมีทั้งปลาใหญ่
โอ้ยจับเข็มที่ว่าย่างยากว่าซั่น
อืม โอ้ยคนที่ล้างเอง
เอ้ย โอ้ย
โดน
โอ้ย
สอบกับบ่ นี่โอ้ยกระสอบ
โอ้ย ทำยกขึ้นเบิ่งกันนะ ตัวใหญ่มาก บุ้ยตัวนี้ไหมตัวใหญ่ๆนี่ไหม
โดน โดน
พูดนะ
ปลาคอ
อุ้ย
สิเป็นไงซั่น
เออให้โดนตาย
สุดยอดสุดยอดมาก
ให้โดนตามใหม่
อืม ปลาไหลเห็นบ่เห็นปลาไหลบ่จ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นสิล้างให้เบิ่ง โอ้ยมันสิโดดออกนี่ค่ะ นี่เบิ่ง ปลาคอตัวนี้ประมาณสอง เกือบโลครึ่งสองโลได้บ่
โลสองโลสามเนาะ
อืม
เอาไปเจอปลาไปกินน้ำ อืมเอ๊ะ มาหาหอย รถไฟรถไฟน้อย
ตัวใหญ่มากปลาเข็งกับพ่อปลาเข็งตัวใหญ่เนาะ อืม เนี่ยจ้ะปลาธรรมชาติ ปลาบ่ได้เลี้ยงปลาธรรมชาติเป็นชีวิตขึ้นปีละเทื่อหลังจากเกี่ยวข้าวนี่มันสิเป็นแนว เฮ้ยสุดยอดพระเอกในงาน <laughs> มันตัวปลาเข็งไหม
ปลาดุกว่าตัว
เป็นตาปิ่งแซ่บเลยวะ
ตัวสามโลบูเรามาถ่ายลง
เออ
คือบ่เปิดบ่มีหยัง
ใคร
ในโทรศัพท์มันก็มี
บ่
ถ่ายถุงอยู่ในสั่งเขาไปออกกันน่ะ โอ้ยมีแต่บัก
อืม
อังกับขั้น
ชึบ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 โอ้โหสิตก
ต้มต้ม ต้ม
เห็นบ่เห็นตัวปลาบ่พุ่นน่ะ
ตี
เปียกครับเปียกครับ สุดยอดมาก วิถีชาวบ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ จ้าจ้าสวัสดีจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยจ้า